สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษ โดย อาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็มาย้ำเตือนให้ทุกคนเคร่งครัดนะครับในการดำรงชีพดำรงชีวิตประกอบ การงานเพื่อใช้ชีวิตที่ถูกต้องปราศจากมลทิน ปราศจากบาดแผล ประจำใจนะครับ ในวันนี้ก็ เลยมาถึงเรื่อง ของ การ อยู่ร่วมกัน ในสังคมด้วยกับการซื้อการขายการชั่งการตวงนะครับ โดยจากสุเราะห์อัลอันอามนะครับ ยังเหลืออยู่อีก ตอนสองตอนนะครับ ที่บอกว่า วะลาวะเอาฟุลไกลวัลมีซานบิลกิส ลานุกัลลิฟุนัฟซันอิลลาวุสฮาวะอิซากุลตุมฟะอดิลูวะลากานะซากุรบา ตรงนี้นะครับ อัลลอฮ์สั่งนะครับในอายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามจากสุเราะห์อัลอันอามนี้ ว่าท่านทั้งหลาย จง ตวง ให้เต็ม แล้วก็ชั่งให้ครบ นะครับ ไม่ใช่โลนึงชั่งเก้าขีดบอกว่าโลนึง ของเนี่ยประกาศขายเป็นโลก็ต้องชั่งเต็มโล ประกาศขายเป็นชิ้นก็ต้องตั้งเป็นชิ้น ประกาศขายเป็นถุงก็ทำเป็นถุงแต่ว่าต้องตรวจสอบดูนะครับไม่มีกล โกงใดๆทั้งสิ้นถึงจะบริสุทธิ์มีบารักัตในการค้าขายนั้นสำหรับมุสลิมนะครับ บิลกิสคือว่าความเป็นธรรม เพราะว่าเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยในยุคของนบีชุอีบอะลัยฮิสสลามนบีชุอีบนี่เป็นชาวอาหรับนะครับ เป็นชาวอาหรับ ได้มีการโกงนะครับ กัน ในเรื่องของเครื่องตวง แล้วก็ในเรื่องของเครื่องชั่งมีดาน อัลลอฮ์จึงส่งนบีชุอีบมาประกาศให้เลิกทำเช่นนั้น พอไปตวงเอาหรือ ชั่งเอานี่ ชั่งเกิน เอาพอไปตวงให้หรือชั่งให้ขาย ตวงไม่เต็มชั่งให้ขาด นี่เรียกว่า ชั้นเชิงของการ ชั่งการตวงการตวงการชั่งอัลลอฮ์จึงกำชับว่าเอาฟู อัลวะฟาแปลว่ารักษาตรง วะฟายาฟีอีฟานเอาฟายูฟีเอาฟีเอาฟียาเอาฟูอ่าเอาฟู ชั่งให้ครบให้เต็มตวงให้ครบให้เต็มนบีชูอิบมาประกาศเรื่องนี้ จนกระทั่งพวกบอกว่าทำไมล่ะศาสนาของท่านน่ะ จะมาก้าวก่ายสิทธิของเราที่เราทำเนี่ย ไม่กระดากบ้างหรือไงเราทำกันอยู่อย่างถูกต้องของเราของเรานะครับแต่มันไม่ถูกต้องตามหลักนะครับ ดังนั้นอัลลอฮ์ก็จึงใช้ให้มาประกาศตรงนี้ นั้นคนเป็นมุสลิมนี่จะต้องซื่อสัตย์นะครับตามตกลงกัน ลานุกัลลิฟุนัฟซันอิลลาวุสอาฮา เราจะไม่ ใช้บังคับใช้คนหนึ่งคนใดนอกจากที่เขามีความสามารถ ตวงให้เต็มสามารถอยู่แล้วชั่งให้ครบสามารถอยู่แล้วนะครับกิโลก็มีเครื่องชั่งก็มี ถังตวงกระบุงตวงลิตรตวงทนานตวงมีอยู่แล้วนะครับ วะอิซากุลตุมฟะดิลูเมื่อจะพูดโดยเฉพาะพูดเป็นสักขีพยานเนี่ยอย่าเข้าข้างวะลากานะซากุรบาถึงแม้ว่าจะเป็นญาติใกล้ชิดกันเพราะการเป็นพยานนี่ต้องอาศัยความจริงถูกต้องพูดตรงตามนั้นแต่บางทีเป็นญาติกันหน่อยก็จะลำเอียงในการให้การใช่แล้วอัลลอฮ์จึงห้ามตรงนี้ด้วยนะครับวะอิซากุลตุม ฟะดิลูจงให้เป็นธรรมเหมือนกับช่างตวงนั้นบิลกิสให้เป็นธรรมเหมือนกันให้ตรงนะครับ วะบิอะฮดิลลาฮิอัลฟูและก็ด้วยสนธิสัญญาต่ออัลลอฮ์นั้นทำให้ครบนะครับ ดาลิกุมวัซซอกุมบิฮิละอัลละกุมตะซักกะรูน นั่น เป็นสิ่งที่ พระผู้อภิบาล คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สั่งเสียพวกท่าน ให้ปฏิบัติ ละอัลละกุม ตะซักกะรูน หวังว่าพวกท่านทั้งหลายจะได้นึกคิด แล้วก็ตรึกตรองในสิ่งที่ทำนั้น ว่ามันไม่ถูกก็ต้องรีบ ลดละเลิก อพอมันถูกต้องก็รีบนำมาใช้เช่นการซื่อตรงในคำพูดโดยเฉพาะในสภาวะการเป็นสักขีพยานนะครับยืนยัน เห็นบอกเห็นไม่เห็นบอกไม่เห็นเห็นอย่างไรบอกอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ไปกุเรื่องแล้วก็พยายามที่จะ ก่อให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างนี้เป็นบาปหนักนะครับชะฮาดะตุซูรคือพยานเท็จ ก็ไม่น้อยไปกว่าการ ชั่งหรือตวงเลยทีเดียวนะครับเพราะ เป็นการอักลุอัมวาลินนาซิบิลบาติล ไป ใช้รับเอาทรัพย์ของผู้อื่นด้วยกับวิธีการที่เสื่อมเสียไม่ถูกต้อง นะครับ นั้นอิสลามเน้นถึงความเป็นธรรมนะครับ ที่มุสลิมทุกคนจะต้องระมัดระวังแล้วก็ รักษาเอาไว้นะครับ ในส่วนของการปฏิบัติชีวิตประจำวันและโดยเฉพาะ ไม่ใช่ว่า จะเน้นอยู่ที่เรื่องของมัสยิดเรื่องของการละหมาดเรื่องของอิบาดะห์ ในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของการอยู่ร่วมสังคมเดียวกันกับในหมู่มนุษย์ ก็ต้องมีแนวทางยุติธรรมความถูกต้องตรงในสิทธิและหน้าที่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ เห็นชอบของตนเองอย่างไรก็คล้อยตามไปอย่างนั้นหลายครั้งที่เห็นชอบแต่มันไม่ถูกนะครับ เรื่องอาหารการกินก็ยกอยู่บ่อยๆนะครับชอบกิน แต่มันเป็นพิษต่อร่างกายถามว่าทำไมยังฝืนกินก็ชอบไง ประเด็นเดียวชอบ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ชอบนั้นมันจะถูกมันจะได้ไปหมดไม่ใช่นะครับถึงแม้ว่าจะชอบขนาดไหนจะติดปานใดถ้าผิดถ้าเป็นชีวิตมุสลิมผู้ศรัทธาแล้วก็จะต้องจางความชอบนั้นลงนะครับลดแล้วก็เลิกได้ในที่สุดต้องพยายามอย่างนั้นนะครับถึงจะได้รับชื่อว่าเป็นมุสลิมผู้ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งยึดแนวทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่บอกไว้ในตอนปลายของอายะห์นี้นะครับว่าอันนะฮาดาซิรอตีมุสตะกีมาทั้งหมดเนี่ย เป็นแนวทางของฉัน ที่เที่ยงตรง วะลาฟัตตะบิอูฮุจงตามแนวทางนั้นเถิด วะลาตัตตะบิอุซุบุละฟะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิอย่าได้ไปตามทางอื่นๆอีกหลายทางที่จะทำให้แยกไปจากทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดาลิกุมวัสซอกุมบิฮิละอัลละกุมตัตตะกูน ดังกล่าวมานั้นที่อัลลอฮฺได้ทรงสั่งเสียนะครับพวกท่านทั้งหลายให้ปฏิบัติหวังว่าพวกท่านทั้งหลายจะได้ยำเกรงใช้อยู่หลายทีนะครับ ใช้ว่าจะได้มีสติปัญญาจะได้นึกได้จะได้ยำเกรงตลอดเลยนะครับเพราะทำอะไรบางทีมันนึกไม่ได้นะครับ ก็เตือนอยู่เรื่อยให้นึกตึกตรองอยู่เสมอ เตือนอยู่เรื่อยให้กลัวการลงโทษเสมอนะครับ สุดท้ายให้กลัวการลงโทษตัตตะกูลแปลว่ายำเกรงก็คือกลัวการลงโทษด้วยการปฏิบัติสิ่งที่ถูกเพื่อผลบุญและละจากสิ่งที่ไม่ถูกเพื่อพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในบั้นปลายของชีวิตรอบที่สองนะครับก็คือวันกิยามะห์หรือวันปรโลกนั่นเองในชีวิตมุสลิมก็เชื่ออยู่แล้วในเรื่องอย่างนี้นะครับเพราะนั้นแต่บางทีมันจะไร้น้ำหนักนะครับก็ต้องย้ำเตือนกันอยู่เรื่อยๆย้ำเตือนกันอยู่ตลอดดักกิรฟะอินนัซซิกรอตัมฟะอุลมุมินีนและแนวทางที่ว่านั้นก็คือถูกบรรจุอยู่ในชื่อของอัลอิสลามนะครับอัลอิสลามแล้วก็ทางอื่นๆนั้น ที่รอซูลแสดงให้ดูก็คือท่านสอนและท่านก็ขีดเส้นตรงนะครับแล้วขีดเส้นทางด้านขวาด้านซ้ายเส้นตรงนั้นอีกหลายเส้นนะครับ ท่านก็บอกว่าทางต่างๆนี้เป็นทางที่มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่นะครับก็คือชัยฏอนคอยเรียกแต่ละช่องทางเร็วเลี้ยวมาทางนี้เธอสนุกเอาเลี้ยวมาทางนี้เธอไม่เครียดเลี้ยวมาทางนี้เธอผ่อนคลายชีวิตเลี้ยวมาทางนี้เธอกำไรชีวิตทุกทางจะเรียกอยู่อย่างนั้นนะครับใครเผลอเข้าไปแล้วจะไม่ได้ย้อนกลับออกมาอีกเลย เพราะนั้นนบีจึงบอกว่าฮาดีฮาดาซิรอตีมุสตะกีมัมฟัตตะบิอูวะลาตัตตะบิอุสซุบุละฟะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิดาลิกุมวัศซอกุมบิฮิละอัลละกุมตัตตะกูนก็ไปทบทวนดูนะครับมีกันอยู่ทุกคนแต่ละบ้านนะครับที่เป็นอัลกุรอานและก็โดยเฉพาะเป็นภาษาที่แปลแล้วนะครับอันนี้ก็มีความดีพิเศษเลยนะครับก็ไปเปิดดูซูเราะตุลอันอามอายะที่ร้อย ห้าสิบเอ็ดกับร้อยห้าสิบสามนะครับเรื่องสำคัญหลักๆในชีวิตเลยนะครับ อาจจะอยู่ในความหมกมุ่นในบางเรื่องบางสิ่งแล้วก็พยายามอ่านด้วยความเป็นธรรม ด้วยจิตใจที่สว่างไสวและท่านก็จะได้รับแสงสว่างทางนำจากอายะห์อัลกุรอานที่เป็นคำสอนเป็นกะลามุลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นหลักชีวิตของทุกคนเลยทีเดียวนะครับเพราะ ใช้ให้อ่านอัลกุรอานกันนะครับ อิกรออุลกุรอานท่านทั้งหลายจงอ่านอัลกุรอานวะมะลูบิฮีและจงปฏิบัติด้วยคำสอนของกุรอานนั้นวะลาตะกูลูบิฮีอย่าได้รับประทานหารับประทานหรือเอามาเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้แต่เพียงอย่างเดียวแต่ไม่ได้ห้ามนะครับผลพลอยได้จากการสอนกุรอานผลพลอยได้จากการสอนศาสนาก็เป็นผลพลอยได้แต่ไม่ใช่หลักไปมุ่งตรงนั้นเป็นหลักเลยทีเดียวมันจะเสียเป้าหมายนะครับผลพลอยได้แล้วก็อัลลอฮ์ก็ให้อยู่แล้วนะครับคนที่ทำศาสนาทำกุรอาน ทางนำอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะได้รับส่วนกันไปแล้วก็ส่วนที่จะได้มากที่สุดก็คือโลก อาคิเราะห์นะครับอย่าไปหวังดุนยาเพียงอย่างเดียวหวังดุนยาเพียงอย่างเดียวท่านก็จะได้เพียงโลกดุนยาไปพอไปข้างหน้าก็จะไม่ได้อะไรเหมือนกับก่อนๆที่เคย บอกไปในหะดีษของอบีฮุรอยเราะห์นะครับที่บอกคนสามพวกที่ถูกเข้านรกในสามพวกนั้นก็มีอยู่คนหนึ่งก็คือเป็นอุลามะแปลกุรอานสอนกุรอานทุกอย่างหมดแล้วก็คุยเคืองด้วยว่า ทำตลอดทั้งวันทั้งคืนอัลลอฮ์บอกว่าที่ทำนั่นน่ะเพื่อค่าจ้างต่างหากเพื่อที่จะได้รับคำกล่าวขวัญจากประชาชนว่าเป็นนักอ่านแล้วก็ได้ไปแล้วไม่ใช่หรือเพราะนั้นมาในวันนั้นอัลลอฮ์บอกไม่มีแล้วที่เป็นผลงานของสิ่งที่ได้ทำไป ครับพี่น้องที่เคารพคำสอนของเรามีน้ำหนักนะครับอย่าเพิ่งไปให้น้ำหนัก กันกับอื่นจากคำสอนของอิสลามโดยเฉพาะที่มันสวนทางกัน บางทีไปตามกระแสนะครับไปตามแนวความคิดของตนเป็นที่ตั้งอิสลามไม่ใช่เอาแนวความคิดของเป็นมาเป็นที่ตั้งนะครับเอาหลักฐานมาเป็นที่ตั้ง หลักฐานท่านมีหลักฐานอะไรท่านก็ คิดค้นหาให้เจอนะครับเพราะที่มัน สะดวกง่ายดายก็จากอัลกุรอานสะดวกง่ายดายก็จากแนว ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับพี่น้องที่เคารพวันนี้ก็คงจะสมควรกับเวลาตรงนี้เพียงเท่านี้นะครับก็คงจะได้พบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา